สวัสดีครับเพื่อนๆ Cafe Lion HD ทุกท่านนะครับ ภาพที่ท่านจะได้ชมต่อไปนี้นะครับ เป็นการเคลื่อนหรือการเปลี่ยนแปลงในโลกและก็จักรวาลนะครับ ว่าดูว่าเปลือกโลกเราเปลี่ยนแปลงลักษณะไหนนะครับ อันนี้คือการกระทุ้งเข้าไปบริเวณที่เหมือนมีของเหลวอยู่ภายใต้ดินนะครับ ก็จะเกิดลักษณะนี้นะฮะเป็นยุ่ยๆนี่คือลักษณะที่เกิดส่วนใหญ่นะฮะที่จริงๆถ้าเราวิเคราะห์ดูดีๆนะครับ มันเกิดดินจากดินทรายปนกับดินร่วน แล้วก็บริเวณนั้นอยู่ด้านใต้มีปริมาณน้ำมากนะครับ จริงๆต้องดินทรายมากกว่านะครับ มันถึงมีการเกิดลักษณะนี้นะฮะนี่นะฮะก็คืออยู่ในลักษณะนี้ ซึ่งภาพเหตุการณ์มันก็จะบ่งบอกถึงเหตุการณ์ช่วงท้ายคลิปนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ เกี่ยวกับโลกใบนี้นะครับ การเคลื่อนตัวของของเหลวนี่นะครับ คือภาพบรรยากาศเหตุการณ์ที่มีการสไลด์ของหน้าดินที่เอ่อเป็นพื้นกว้างมากนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันไปเรื่อยๆนะครับ มันเป็นลักษณะการสไลด์ออกมาพื้นกว้าง เอาอาคารบ้านเรือนและต้นไม้ไหลไปตามเป็นทาง อันนี้ไม่เข้าใจว่าเป็นของประเทศอะไรนะครับ แต่เมื่อวานนี้นะครับที่เกิดแผ่นดินไหวที่อินเดีย หกจุดสี่ แมกนิจูดนะครับ ก็มีลักษณะดินโคลนที่ไหลออกมาตามรอยแตกของผิวดินที่อินเดียนะครับ แต่ภาพวิดีโอทุกอย่างนะครับ ที่เราเอามานำเสนอนั้นเรายังไม่เจาะยังไม่ได้นะครับว่าเป็นของประเทศใดแต่ก็เอามาให้ท่านได้ชมดูก่อนนะครับ ว่าการสไลด์ของหน้าดิน หรือการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกในลักษณะที่มีของเหลว คือน้ำนะครับปนอยู่กับดินนะครับ ลักษณะนี้เลยนะครับ แม้แต่เสาเสาโทรโข่งนะครับนี่ลักษณะนี้ก็เคลื่อนตัวเช่นเดียวกันนะครับก็ร่วมชมวิเคราะห์สถานการณ์นะครับ เกี่ยวกับภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับ ทั่วโลกกับเรานะครับ ก็พร้อมกับวิเคราะห์กันดูนะครับ เพราะจริงๆเหตุการณ์เกิดเฉพาะหน้าเราอธิบายไม่ได้บางทีหลักการทางวิทยาศาสตร์บางข้อก็ยังไปไม่ถึงนะครับ นอกจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว วิทยาศาสตร์ถึงออกมาอธิบายกันนะครับ โดยส่วนใหญ่ไม่มีการเดินเดินนำหน้าก็นะครับดำรงด้วยความไม่ประมาทนะครับ ในทางพุทธศาสนาเราก็สอนเกี่ยวกับให้มีทานนะครับ ทานก็คือการรู้จักแบ่งปันกันนะครับ ในช่วงเวลาที่มีชีวิตอยู่นะครับ มีศีลนะครับ ก็คือองค์ประกอบที่ทำให้เกิดความดีขึ้นนะครับ ไม่ไปละเมิดต่อใคร ส่วนภาวนาก็คืออยู่ในองค์ของการพิจารณานะฮะให้เกิดปัญญา เสร็จแล้วก็พิจารณาธรรมะนะครับ ที่เกิดขึ้นการเกิดแก่เจ็บตายนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ชมวิเคราะห์กันนะครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับการรับชมคลิปครับ